Compact car ตัวฮอตราคาแค่ ห้าแสน กับเลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นรถปี สองพันยี่สิบ คันข้างๆน้องบินนี่เลย Civic เอฟ ซี หากใครที่กำลังตามหาคลิปนี้บอกเลยห้ามเลื่อนผ่านไปนั่นค่ะเดี๋ยวตามน้องบินมาชมในส่วนของ detail ตัวรถกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องบินเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะพี่ๆค่ะวันนี้นำมารีวิวคลิปยาวกันอีกเช่นเคยนะคะนำรถเข้าใหม่มาให้ชมกันนะคะ บอกเลยตัวนี้ตัวฮอตตลอดกาลเลยคันด้านข้างน้องบินนี่เองค่ะ Civic เอฟ ซี ค่ะพี่ๆค่ะ หนึ่งจุดแปด อี คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคะ บอกเลยเลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นเองใครที่กำลังตามหานะคะ รีบจับจองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของก่อนได้เลยบอกเลยว่าฮอตฮิตมากๆเข้ามากี่คันก็ออกไวทุกคันค่ะพี่ๆบอกเลยมัวแต่มองติดจองแน่นอนนะคะคันนี้ค่าตัวเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นมาพร้อมกับเลขไมล์หลักหมื่นเดี๋ยวน้องบินจะพามาชมในส่วนของ detail ตัวรถกันนะคะ ตามน้องบินมาชมในส่วนของ detail ตัวรถกันเลยค่ะพี่ๆเราเริ่มกันที่กระจังด้านหน้านะคะ ในส่วนของกระจังด้านหน้าค่ะพี่คันนี้ปรับโฉมมาแล้วนะก่อนจะเป็นโฉมล่าสุดนะคะ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยแต่งคาดโครเมียมมานะคะ ยาวมาถึงนี่เลยนะคะคาดดวงไฟมาให้เรียบร้อย ในส่วนของดวงไฟคันนี้นะคะ เป็นดวงไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคาดไฟ daytime มาให้นะคะบอกเลยดีไซน์สวยมากคันนี้ด้านล่างค่ะนะคะมาพร้อมกับคิ้วโครเมียมคาดมาให้เรียบร้อย ในส่วนของคันนี้จะไม่ได้มีไฟตัดหมอกมานะคะพี่ๆแต่ไม่ต้องกังวลนะคะ ใครที่อยากได้ไฟตัดหมอกไปเติมเพิ่มได้นะคะ ในส่วนของ body ตัวรถคันนี้นะคะ เป็นสีเทาเงินนะคะ หรือเรียกว่าสีบรอนซ์ก็ได้นะพี่ๆเนาะ body โครงสร้างรถนะคะทางร้านรับประกันให้รถไม่เคยชนหนักจมน้ำแน่นอนนะคะ ซื้อไปแล้วตรวจเจอยินดีรับซื้อคืนให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะพี่ๆนี่ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟหรี่นะคะ อยู่ด้านข้างตัวรถแบบนี้เลยนะ ในส่วนนี้ดูเลยไม่มีตำหนิให้เห็นนะคะ รอยขนแมวรอยขีดข่วนไม่มีอาจจะมีบ้างนะคะรอยเล็กๆน้อยๆตามสภาพการใช้งาน แต่ไม่ได้มีผลนะคะกับการใช้รถแน่นอนอ่ะดูในส่วนของยางกันค่ะพี่ๆค่ะคันนี้นะเปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะคันนี้จะเป็นขอบ สิบหกเนาะพี่ๆเนาะในส่วนของล้อแม็กก็ล้อแม็กอลอยสี two-tone หน้าเงาร่องดำมีมาให้นะคะนี่สภาพแม็กดูได้เลยนะคะไม่มีตำหนิเลยจ้ะพี่จ๋านะคะร่องลึกดอกชัดนะคะยางแน่นๆเต็มๆมาดูในส่วนของกระจกมองข้างกันบ้างนะคะดีไซน์กระจกมองข้างบอกเลยสวยมากนะคะดีไซน์แบบทรงสปอร์ตเลยก็ว่าได้นะพี่นะดูหรูนะแต่งคาดนะคะในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อยนะคะนี่แง้มนะคะพี่ขาดูได้เลยนะคันนี้ในส่วนของกระจกด้านบนนะคะแต่งคาดโครเมียมมาให้ด้วยที่สำคัญนี้เลื่อนมาดูด้านล่างกันสักหน่อยในส่วนของมือจับคันนี้สีเดียวกับตัวรถนะคะมาพร้อมกับระบบ smart keyless ทั้งสองฝั่งเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูนะคะในส่วนของจุดสำคัญนะคะของรถมือสองกันนะคะพี่ๆค่ะจุดสำคัญของรถมือสองเนี่ยอย่างที่น้องบินบอกทุกๆคลิปนะพี่ๆเนาะ การดูโครงสร้างเนี่ยสำคัญมากๆนะคะดูได้ง่ายๆเลยนะใครที่ดูไม่เป็นนะคะพี่คะสามารถดึงขอบยางมาอ่ะดูขอบยางก่อนสภาพสวยๆรอยฉีกขาดตำหนิอะไรไม่มีให้เห็นนะพี่ๆเนาะนี่ พี่ดูได้เลยนะคะในส่วนของอาร์คโครงสร้างนะคะสวยๆเดิมๆแท้ๆนะคะคมชัดทุกจุดนี่ของแท้ของเดิมจากโรงงานนะพี่นะลองลูบดูก่อนนะลองลูบดูก่อนไม่มีสีติดมานะคะพี่ขาไม่ได้แต้มใหม่นะคะไม่ได้ตอกใหม่อันนี้ของแท้ของเดิมโรงงานเลยนะจ๊ะ อ่ะดูในส่วนของด้านล่างกันสักนิดหนึ่งนะคะในส่วนของแผ่นเพจค่ะพี่ๆของแท้ของเดิมนะคะอยู่ติดกับตัวรถเลยไม่ขาดการต่อการสลับมานะครับ นี่เป็นยังไงนะคะรถที่ร้านของน้องบีน้องบีต้องบอกก่อนนะคะผ่านการตรวจโครงสร้างนะคะจากบริษัททิเชอร์บริษัทมาตรฐานจากประเทศเยอรมนีตรวจให้มากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดทุกคันนะคะและมีใบเซอร์รับรองผลการตรวจให้ด้วยนะคะมาดูในส่วนของโครงสร้างจุดที่สองกันต่อค่ะพี่ๆค่ะนี่เลยโครงสร้างจุดที่สองอาก็ยังสวยนะคะนี่เลย ทุกจุดจ้ะพี่ๆจ๋าชิดสวยนะคะคมชัดอ่านรูปให้ดูอีกหน่อยอ่าไม่มีนะจ๊ะพี่จ๋าสีติดมือมาไม่มีแน่นอนนะคะสามารถให้ดูได้หมดเลยพี่ๆดูนะคะ นี่อันนี้คืออีกหนึ่งจุดที่สำคัญนะคะพี่ๆขาใครที่ดูรถมือสองไม่เป็นพี่ดึงนะคะขอบยางดูอาร์คก่อนนะคะดึงขอบยางดูอาร์คก่อนในส่วนของกระจกนะพี่ดูได้เลยนะคะสัญลักษณ์ฮอนด้ายังอยู่ยังเป็นกระจกแท้เดิมนะคะแอบในส่วนของฟิล์มติดให้ใหม่นะจ๊ะพี่จ๋า <laughs> ฟิล์มไม่ใช่ของเดิมนะฟิล์มติดให้ใหม่นะคะอ่ะมาดูในส่วนของบั้นท้ายตัวรถกันบ้างดีกว่านะคะในส่วนของบั้นท้ายตัวรถเอกลักษณ์เขาเลย Civic FC นะคะ ไฟท้ายดีไซน์เป็นรูปตัว C เรียบร้อยนะคะพี่ๆขานี่ในส่วนของนี่ขยับมาสักนิดหนึ่งนะคะคันนี้จะมีในส่วนของกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยเป็นเครื่องยนต์ ไอ วี เจ็ด นะพี่ๆเนาะด้านล่างนะคะเขาก็จะแต่งในส่วนของโครเมียมมาให้ไฟทับทิมขนาดสองด้านข้างมาให้เลยนะคะนี่อ่ะดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันสักหน่อย นะคะในส่วนของช่องเก็บสัมภาระนี่เลย สภาพนะคะราไม่มีค่ะพี่ขาราไม่มีแสดงว่ารถไม่เคยผ่านการน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะคันนี้ได้อะไรไว้บ้าง นะคะได้ในส่วนของยางสเปร์นะคะบล็อกแม่แรงเครื่องมือมีมาให้เนาะพี่ๆเนาะนี่พี่ๆดูในส่วนของจุดนี้กันหน่อยนี่ยาแนวนะคะเป็นของแท้ของเดิมโรงงานนะพี่นะ รถแท้เดิมต้องมียาแนวนะจ๊ะ เป็นยังไงนะคะใครอยากสนใจกันบ้างคันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะน้องวินขอบอกไว้นะฟรีดาวน์จัดเต็มได้นะคะอ่ะเดี๋ยวตามมาดูในส่วนของฝั่งนี้กันบ้างนะคะดูฝั่งนู้นแล้วต้องดูฝั่งนี้ด้วยนะคะพี่ๆดูกระจกนะคะสัญลักษณ์ Honda ยังอยู่จ้า โครงสร้างจุดที่สามกันต่อเลยค่ะพี่ๆขาในส่วนของโครงสร้างจุดที่สาม นี่สามารถดึงให้ดูได้นะขอบประตูดึงให้ดูได้หมดเลย นะกลมสวยงามนะคะลูบให้ดูอีกสักจุดนะไม่มีนะคะมีฝุ่นเล็กน้อยเดี๋ยวไปทำความสะอาดให้นะจ๊ะเออ เป็นยังไงกันบ้างนะคะพี่ๆขา ใครที่กำลังตามหาหรือว่าอยากได้รถมือสองนะคะบอกเลยว่า ให้มาที่เสรีไทยได้เลยนะคะรถสวยรับประกันโครงสร้างให้ทุกคันนะคะบอกเลยลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำเยอะนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงการันตีนะคะพี่ๆค่ะถ้าลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำแสดงว่ารถเรามีคุณภาพการบริการเราดีแน่นอนนะจ๊ะดูแลหลังการขายก่อนการขายเหมือนกันค่ะพี่ออกไปแล้วไม่ทอดทิ้งลูกค้านะคะ อ่าดูในส่วนของอาร์คจุดที่สี่กันต่อเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะของแท้ของเดิมโรงงานนี่ลึกแบบคมชัดนะคะมีให้เห็นแบบดูได้ทั้งแผงประตูพี่มาดูรถหน้าร้านอ่ะมาดึงดูได้เลยนะคะรถทุกคันสวยเหมือนกันทุกคันนะคะ นี่ที่สำคัญนะคะ มาดูในส่วนของเบาะกันบ้างอ่ะธรรมดาแล้วอ่ะตัว E ค่ะพี่พี่ขามันจะได้เป็นเบาะผ้าเนาะแต่คันนี้พิเศษหน่อยหุ้มเบาะหนังมาให้แล้วเรียบร้อยนะพี่ๆนะ นี่เป็นยังไงนะคะดูแลทำความสะอาดได้ง่ายในส่วนของเบาะนะคะรอยตะเข็บเนาะยังอยู่ดีนะพี่ๆนะรอยขาดหลุดลุ่ยอะไรไม่มีนะคะเบาะสภาพถือว่าสมบูรณ์นะคะมาดูในส่วนของออปชันกันบ้างนะคะคันนี้ได้พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะพี่ๆค่ะนี่ cruise control อะไรมีมาให้พร้อมนะคะรับสายวางสายได้ในกรณีที่เราเชื่อมบลูทูธเนาะพี่ๆเนาะ นี่ในส่วนของหน้าจอนะคะก็สามารถปรับได้เช่นกันนะจ๊ะอ่าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ปกติเลยนะคะคันนี้จะได้ไปในส่วนของเกียร์ออโต้เนาะเบรกมือไฟฟ้านะคะปุ่ม Econ มีมาให้ปุ่มเบรกโฮมีมาให้เรียบร้อยนะคะพี่ๆค่ะ นี่ที่สำคัญนะคะการสตาร์ทใช้การสตาร์ทแบบ push start นั่นเองนะคะ สตาร์ทง่ายนะพี่ๆนะสตาร์ทง่ายมากนะคะในส่วนของตัวรถคันนี้บอกเลยว่าเขาจะใช้ในส่วนของระบบเนาะก็คือการสามารถที่จะสตาร์ทเครื่อง warm up ได้กรณีที่เราไปจอดรถในที่แบบตากแดดนานๆแบบนี้นะคะเข้ารถไปปุ๊บมันก็ร้อนเนาะพี่เนาะมันร้อนอยู่แล้วแหละนะคะเราก็ใช้ในการแบบสตาร์ทเครื่องนะคะโดยใช้ปุ่มนี้นะคะพี่ๆค่ะ เราต้องกดล็อกก่อนเนาะกดล็อกแล้วก็ให้ได้มีเสียงติ๊ดนะคะกดล็อกสองครั้งนะครั้งที่สองต้องได้ยินเสียงติ๊ดนะคะแล้วก็กดปุ่มนี้แช่ไว้นะคะรถก็จะสตาร์ทแบบอัตโนมัติให้นะคะพี่ๆค่ะเราต้องกดแช่ไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะพี่ๆค่ะในส่วนของการสตาร์ท warm เครื่องเนี่ยเราสามารถทำได้สามครั้งนะคะต่อการจอดรถหนึ่งครั้งนะพี่นะเราจะสามารถกลับไปทำได้อีกก็ต่อเมื่อที่จะเราใช้รถไปแล้วขับเคลื่อนรถไปแล้วนะคะแล้วก็จอดเราก็จะสามารถทำได้อีกสามครั้งเช่นกันนะคะอ่าเดี๋ยวน้องมินจะพามาชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะพี่ๆนะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าห้องเครื่องเนี่ย กำลังเครื่องเขาจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี กำลังสูงสุดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าอ่ะเพราะฉะนั้นแรงอยู่แล้วพี่จ๋าแต่ในส่วนของอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยจะได้อยู่ประมาณ สิบหก กิโลลิตรนะ นี่อ่ะมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะพี่ๆนี่เลย รุ่น Honda เนี่ยฝาครอบเครื่องเขาจะไม่มีนะพี่ๆเนาะนะคะให้ดูได้นะคะแต้มสีอาร์คนะคะรูกลมก็คือคมชัดทุกจุดนี่ดูได้เลยนะคะรูกลมคมชัดทุกจุดนะคะพี่ๆหม้อแบตเตอรี่แบตเตอรี่อะไรเนี่ยเราเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะคะดูในส่วนของน็อตห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าน็อตห้องเครื่องเนี่ยรับประกันให้เลยเครื่องไม่เคยผ่านการผ่านะคะน็อตไม่ขยับไขควงไม่มาไขมากวนใจแน่นอนนะคะจุดแต้มสีต่างๆ คิว ซี คือเดิมๆแท้ๆโรงงานทุกจุดนะคะจะดูได้ทั้งแก้มซ้ายนะคะรูกลม นะคะดูได้เลยนะพี่นะหรือว่าจะเป็นในส่วนของน็อตนะคะฝากระโปรงด้านบนนะพี่ๆนะสีเฉดเดียวกับฝากระโปรงเฉดสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะไม่เคยผ่านการถอดมาแน่นอนนะคะฝากระโปรงก็แท้เดิมนะคะย้ายมาดูในส่วนของฝั่งขวากันบ้างนะคะพี่ๆขาขวาน้องบินนะตอนนี้นะอ่ะนะคะก็ยังสวยๆนะคะอาร์คต่างๆนะคะเดิมๆแท้ๆนะจ๊ะพี่ๆจ๋าดูได้เลยนะ นี่รถสวยรับประกันแน่นอนนะคะทางร้านเสรีไทยเราวารันตีให้ทุกคันนะคะรถไม่สวยเราไม่ขายฝากระโปรงก็สวยสัญลักษณ์มกใดๆยังอยู่นะพี่ๆนะอ่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆคะสำหรับเจ้า Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี รถปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะคะกับเลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น นิดๆเท่านั้นเองค่ะพี่ๆคะใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะหากใครสนใจคันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มได้ค่ะพี่ๆคะสนใจแล้วสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะจองมาหนึ่งใบเทาเท่านั้นเองมีบริการทำสัญญาถึงบ้านมีบริการส่งมอบรถให้นะคะสิทธิพิเศษต่างๆยังมีให้อีกเหมือนเคยนะคะก่อนรับรถเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองลุ้นรับส่วนลดสูงสุดมูลค่ากว่า ห้าหมื่น เลยนะคะพี่ๆใครสนใจแล้วรีบยกหูมาได้เลยนะคะอย่ามัวแต่มองรถติดจองแน่นอนจ้ะพี่ๆจ๋าเดี๋ยววันนี้น้องบินก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะพี่ๆเดี๋ยวคลิปหน้านะคะจะมารีวิวอะไรให้ชมอีกฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย